สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกับพวกเราครับทีมงาน เก้าสิบ นาทีครับผมใน
ครับผม
ครับผม
รายการ Turning Point ครับผม
Turning Point
อืม
ก็วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบ ของพรีเมียร์ลีกครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะรายการนี้เราก็จะมาหลังพรีเมียร์ลีกจบทุกวัน
ครับผม
นะก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นสัปดาห์ที่มีทั้งทีมที่สมหวังแล้วก็มีทีมที่ผิดหวัง
ผิดหวัง
นะสำหรับตาลโอเวอร์ไทม์
ครับผม <chuckles>
<laughs> อ่ะเรามาเริ่มต้นไปกันที่คู่แรกดีกว่าพี่ยุทธนะวันนี้
อืม
ในช่วงวันเสาร์เนี่ยรู้สึกว่าจะเตะพร้อมกันเนี่ยสามคู่เลยสองคู่เลยในช่วงสี่ทุ่มเนาะ
ครับผม
ใช่
จะมีเบิร์นลี่ครับวันนี้เปิดบ้านพบกับปืนใหญ่
อืม
อาร์เซนอล
อาร์เซนอลนั่นเองครับโหคู่นี้น่าสนใจยังไงพี่ชาย
ครับผม
อาร์เซนอลก็คงรักษามาตรฐานเดิมแหละกับ แล้วก็ลูก set piece ของเขา กดสูตรติดอีก
อืม
ตามทรง
แล้วครับ กดสูตรติดเหมือนเดิมสำหรับอาร์เซนอลก็ลูกเตะมุมเหมือนเดิมครับ
อ่ะ
อันตรายเหมือนเดิมนะ ลูกเตะมุมเขาเนี่ย
ใช่เนี่ยวิ่งมาสี่
อืม
แล้วก็หนึ่งในสี่นี้ก็มีเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมการทำประตูคืออ่ากา
อืม
มง
เบรียล
ใช่ครับ
ชงให้อ่าโยเคเลส
โยเคเลสนะ
โยเคเลส
หม่งเข้าไป
ก็ต้องบอกว่านี่คือทีเด็ดของอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ลูก set piece นะไม่ว่าจะเป็นลูกฟรีคิกตั้งเตะ
ใช่ครับ อืม
หรือว่าลูกเตะมุมเนี่ยจากที่เรารู้กันว่าลูกเตะมุมเนี่ยมีกองหลังสองคนอย่างซาลิบ้าแล้วก็กาเบรียลมากัลเยส
อืม
ใช่
รวมไปถึงยูเลียนทิมเบอร์ตัวไม่ใหญ่นะแต่ขึ้นทีไรโดนบอลตลอดนะกองหน้าตัวเป้าอย่างโยเคเลสแบบนี้ก็จะมีเปิดไปเสาสองบ้างมงชงเข้ามาตรงจุดนัดพบหรืออาจจะมีเปิดมาเสาแรกแล้วก็มงฉลับเข้าไปเลยก็
อืม ครับผม
หลายรูปแบบมากสำหรับ
อืม
จังหวะ set piece ของอาร์เซนอลปีนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดทีขาดของเขาเลยก
ใช่ครับ
็ต้องใช้คำว่าอ่ะอาร์เซนอลได้จุดโทษอาร์เซนอลได้เตะมุมก็เหมือนได้จุดโทษอ่ะ
เหมือนได้จุดโทษ
อืม
อ่าแล้วก็คือเตรียมตัวขึ้นสกอร์ไว้เลย
อ่าเป็นวลีของเขา อืม
อ่า
นะและอีกอย่างหนึ่งคืออาร์เซนอลฤดูกาลนี้ครับเกมรับเหนียวแน่น
ใช่ครับ
นะสิบหกเกมหลังสุดเนี่ยรวมทุกรายการเนี่ยเขาเสียแค่สามประตูเองนะ
อื้อหือใช่
นี่คือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่สามประตูและก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดใน
อืม
ยู ซี แอล แล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในห้าลีกใหญ่ของยุโรปเท่ากับว่าโอ้โหในโลกใบนี้
ใช่
อืม
ปีนี้เขาคือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดนะก็ต้องยอมรับว่าอาร์เตต้าฤดูกาลนี้เสริมถูกจุดอ่าแผงหลังเหนียวอยู่แล้วประตูดีอยู่แล้วกลางดีอยู่แล้ว
โอ้โฮ ใช่ครับ อืม
อือหือ
อ่าแต่ปีที่แล้วอ่ะมันเบ้ขวาไปหน่อยสำหรับอาร์เซนอลแล้วในเกมที่ผ่านมาผมว่าอาร์เซนอลอ่ะเป็นแบบนี้มานานแล้วหลายๆนัดนะคือได้ประตูปุ๊บเราไม่ต้องลุ้นลูกต่อไปเลยถ้าเขาทิ้งห่างทิ้งห่างถึงสองเมตรไปเนี้ยไม่ต้องลุ้นเม็ดสามเม็ดสี่เหมือนฤดูกาลที่แล้วปิดเกมเลย
อืม ครับ
ใช่เน้นผล
ปิดกล่องเลยใช่ก็คือครึ่งแรกเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ สองศูนย์ นะ
อืม
อืมครึ่งแรกเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ สองศูนย์
ใช่ จบสกอร์นี้เลยนะ
นี่ไงก็จังหวะนี้ครับอืมก็จบ สองศูนย์ แล้วก็ครึ่งหลังมาเบิร์นลี่เองก็อย่างที่เรารู้กันว่าทีมอย่างเบิร์นลี่ก็ศักยภาพเกมรุกมันก็ไม่ได้ดีอยู่แล้ว
ไม่ดีเลย
อืมก็
ก็รับอย่างเดียว
ใช่
ทำอะไรกันไม่ได้ก็จบไปที่สองประตูต่อศูนย์ก็ยึดจ่าฝูงยาวๆนะสำหรับอาร์เซนอลนะยินดีกับแฟนอาร์เซนอลด้วย
อืม
นะหนาวหนาวอีกสัปดาห์
ใช่
หนาวยาวเลยนะเอาจริงๆอะ
ก็ขอให้หนาวจนถึง Boxing Day ถ้าอาร์เซนอลผ่าน Boxing Day ไปได้ผมว่าแชมป์แชมป์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละผมผมผมแฟนลิเวอร์นะแต่ก็ยินดีกับอาร์เซนอลด้วยในสัปดาห์นี้ก็อืมก็ยินดียินดีด้วยอ่ะ
นี่เก้าสิบเลยเหรอ
อืม
คู่ที่สอง overtime นะวันนี้ Nottingham Forest เจ้าป่า
ครับ โอ้โห
อ่าเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
อืม
อ่ารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหเอาเอาจริงๆพูดถึงฟอร์มก่อนเนาะฟอร์มก็
พูดหน่อย อืมพอใจไหม
ฟอเรสอะฟอร์มเขาไม่ดีแต่ว่าแมนยูเกมนี้มันมันมันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะแพ้หรือหรือเสมออะเอาจริงๆนะรูปเกมก็ยูไนเต็ดดีกว่าแหละแต่ว่าอย่างที่บอกว่าจบไม่คมมันแล้วมันก็ไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาโดนลูกต้องบอกว่าฟอเรสต์ฤดูกาลนี้เขามีลูกลูกโด่งอะลูกอ่าลูกตั้งเตะหรืออะไรเงี้ยอ่าลูกอากาศดี
อ่า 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 ลูกกลางอากาศ
อ่าผู้จัดการทีมใหม่
อืม
อ่าใช่
อืมเปลี่ยนโค้ชด้วย
ซึ่ง ซึ่งยูไนเต็ดก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วกับลูกแบบนี้
อ่าใช่เพราะหลังสามแล้วมัน
เออ ใช่ใช่
ไม่ทัน
กองหลังก็มีแต่ตัวสูงๆนะแต่แต่รู้สึกว่าอ่าแผงเกมรับของยูไนเต็ดเนี่ยมีปัญหากับลูกกับลูก set piece อ่ะ
ใช่
ลูกกลาง
กับลูก
ใช่
อากาศ
ตั้งเตะอ่ะ
ลูกกลางอากาศ
ใช่ลูกกลางอากาศรู้สึกว่ามีปัญหามากอย่างเซนเตอร์เนี่ยโยโร่ก็ไม่ใช่เตี้ยๆนะไอเดลิกแม็กไวแบบนี้มีแต่สูงๆทั้งนั้นเลยแต่ทำไมลูกกลางอากาศนี่มีปัญหากลับกลายเป็นว่าไม่มีมาร์ติเนสลูกกลางอากาศมีปัญหาเลยได้ประตูจากลูกเตะมุมอ่ะแล้วฟอเรสต์มงสกัดแต่แต่ว่ากรรมการบอกว่ามันออกไปแล้วอ่ะ
อ่า แล้วลิกก็ไม่ก็ไม่ก็ อืม อืมอ๋อจังหวะนั้น
อืมจังหวะนั้นอ่ะเป็นจุดเปลี่ยนไหมสำหรับแฟนยูไนเต็ด
ผมว่ามันก็เป็นอะไรเพราะว่ามันเหมือนแบบจังหวะแบบตกใจแล้วไงแบบโอ้โหน่าได้เว้ยอะไรเงี้ย
อืม
มันออกไหม
อืม
มา
มันออกไหม
ซะ
ก็ถ้าเช็คจริงๆก็ <laughs> นิดนึง
นิดนึง
อ่ามันเหลื่อมๆแหละแต่ว่า
ไม่ออกออกคือออกนิดนึงก็คือออก
เออ <laughs> แต่ว่าแบบเออมันหน่อยเดียวเนี่ยเออแล้วมันก็เลยเป็นเปลี่ยนจุดเปลี่ยน
กลางอากาศแมนยูในในในจังหวะเกมลุกอ่ะลูกกลางอากาศเขาดีนะโดยเฉพาะคาเซมิโร่
ใช่
เริ่มดีขึ้นใช่
สังเกตสังเกตนะคาเซมิโร่เนี่ยทำประตูจากลูกกลางอากาศได้เนี่ยสองเกมสามเกมแล้วนะ
อืม
ใช่
อ่าแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ประตูจากลูก set piece เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกระยะไกลหรือว่าเตะมุมเนี่ยได้ประตูจากลูกแบบนี้เริ่มบ่อยขึ้นเรื่อยๆเริ่ม
อืม
และ
ถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แล้วก็จากคาเซมิโร่ด้วย
จากคาเซมิโร่คนเดิมใช่
อ่าใช่
อืม
เปิดมาที่เสาแรกคุกคิกมาถึงเสาสองอะไรประมาณนี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นคาเซมิโร่ที่เป็นคนทำ
ใช่
อืม
ประตูแบบนี้ประเด็น
ทำประตู
มาก
สำคัญของยูไนเต็ดนะผมมองว่าครึ่งแรกเอ้ยครึ่งหลังอ่ะ
อ่ะ
โดนเร็วไปหน่อย
อือฮึ
ใช่
อ่าพอโดนเร็วแล้ว
ใจมันเสียนะ
ลวนก็คือยูไนเต็ดฤดูกาลนี้เราเห็นบ่อยๆเวลาโดนปุ๊บอ่ะเครื่องจะรวน
อืม ใช่
อ่าลวนเลยแบบ
อ่าในช่วงที่
ไหล
ลวนเลยอ่ะ
ยูไนเต็ดรวนอ่ะฟอเรสต์นวดอ่าเอามาเขี่ยปุ๊บหลังจากนั้นประมาณสองนาทีก็ฟอเรสต์ได้ประตูขึ้นนำสองหนึ่งเลย
เลย ใช่
อืมก็เป็นเป็นแต่ก็ยังยังดีนะที่
เกือบแพ้ด้วยซ้ำตั้งเรื่อง
ยังดีที่ยูไนเต็ดมันไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่าอยากจะบอกแฟนแมนยูตรงนี้เลยนะก็ผมมองว่าปกติอะแมนยูอะ
อือฮึ
ครับ
ถ้าครึ่งแรกมันเล่นดีแล้วครึ่งหลังมาโดนแซงแบบเนี้ย
อืม
ไม่ต้องมาลุ้นตีเสมอหรือลุ้นมันชนะได้เลย
อาจจะโดนอีก
คือแม่งจะโดนลูกสามลูกสี่ให้ได้นั่นคือ
อืม
ใช่
ยูไนเต็ดสมัยก่อนในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาหรือว่าปีที่แล้ว
อืม
อย่างนัดเจอ
ใช่ใช่
แต่
เบรนท์ฟอร์ดอ่านั่นแหละที่ไหล
อ่า
ก็เละเลยปล่อย
อ่า
แต่หลัง
เลยอ่ะ
ใช่ใช่
แต่หลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยหลังจากที่พักเบรกทีมชาติกลับมาเนี่ย
อืม
ยูไนเต็ดโดนฟอเรสต์เนี่ยนำสองหนึ่ง
ใช่
ไม่จะเอาจะตีเสมอให้ได้พอตีเสมอได้ปุ๊บอยากชนะ
อืม
มันมีความเป็นผู้ชนะในตัวและนักเตะชุดนี้ผมว่าให้โอกาสอโมริมอีกสักปีสองปีผมว่ายูไนเต็ดไปได้ไกลมากกว่านี้
อ่า
อือฮึ
นะถ้าเสริมถูกจุดนะนะประมาณนั้นครับก็จบไปด้วยสองประตูต่อสองนะก็น่าเสียดายเอาจริงๆถ้าจบสามแต้มยูไนเต็ดขึ้นที่สองนะวันเสาร์อ่ะคู่ห้าทุ่มครับผมในคู่ห้าทุ่มก็
ใช่ครับ อืม อ่า
เป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ครับลอนดอนดาร์บี้นะเจอกับสิงห์บลูเชลซีนั่นเองครับผมก็
อืม ครับผม
มาเจอกันในช่วงที่ต้องบอกว่า อาจอาฟอร์มโดยรวมของสเปอร์มันอาจจะตั้งแต่พักเบรกทีมชาตินะ
อืม
ก็ก็ถือว่าไม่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 ค่อยดีสักเท่าไหร่
ไม่แย่ อืม
ถ้าเขาใช้คำว่าไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่า ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีแล้วก็แฟนสเปอร์เจอกันตอนนี้ผมว่าไม่มั่นใจทั้งคู่เพราะตัวนักเตะเนี่ยไม่ได้หนีกันเลยทั้งฝั่งสเปอร์เองก็ไม่ได้ขี้เหร่
ใช่ สูสี ใช่
นะแล้วก็ได้กุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์เจ้าพ่อแท็กติกด้วย
อืม ใช่
อ่าเข้ามาคุมทีมเนาะส่วนทางฝั่งของเชลซีเนี่ยตัวนักเตะก็ไม่ได้ขี้เหร่
อืม
อ่าฝีมือของมาเลสกาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจากอันดับที่สิบ จบอันดับที่สี่ที่ห้าได้ไม่ธรรมดานะ
มันไม่จะบอกว่ามันไหมก็ไม่ไม่ไม่เชิง ไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่สำหรับ
อืม อืม
แต่มันเดือดเดือดอยู่นะคู่นี้เดือดอยู่เลยก็
คู่นี้ เดือดเหรอ อืม
ด้วยโหมันเป็นทีมที่วัยรุ่นทั้งคู่
อ่ะ
อ่า
คู่นี้มันเดือดจริงมันเล่นกันหนักเล่นกันแรงแล้วก็
วัยรุ่นหนุ่มวัยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีปัญหาระหว่างเกมเยอะคู่เนี้ย
อืม
ใช่ครับ
แต่มันจบด้วยแค่สกอร์หนึ่งศูนย์มันก็เลยดูแบบจืดๆไปแต่ระหว่างเกมอ่ะ
อ่ามันเลยดูแบบไม่
ระหว่างเกมอ่ะมันมันแล้วมันเดือดจริงๆสำหรับคู่นี้
อืม
ก็คือเชลซีเนี่ยมาสไตล์เดิมเลยสไตล์มาเลสกาวิ่ง
ใช่
press แดนบน
อืม
ให้ท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยต่อบอลกันลำบาก
อืม
อ่าสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่ต่อบอลดีนะตั้งแต่อ่าตั้งแต่ตั้งแต่โทมัสแฟรงค์เข้ามาทำทีมอ่ะ
อ่าเป็นเป็นโค้ช
แต่เจอระบบของมาเลสกา
อืม
คือบีบแดนบน ทำยังไงก็ได้ให้สเปอร์เนี่ยต่อบอลกันน้อยที่สุด
อืม
อือฮึ
อ่าพอแก้ press ไม่ได้มันก็ต้องเปิดมันก็ต้องเปิดพอเปิดมาปุ๊บไคเซโดเก็บมั่งเอนโซเก็บมั่ง
ใช่ อืม
ก็กลับแล้วโตก็คือกลายกลับกลายเป็นว่าสเปอร์ ยังยังยังประติดประต่อกันไม่ได้ในในในช่วงครึ่งแรกนะก็ต้องยอมรับด้วยว่ามาเลสกามาดีนักเตะเชลซีเองก็มาดีวิ่งไล่
อ่า อืม
press แดนบนเนี่ยได้ดีทำได้ดีมากๆเลย
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นเกม press ที่โคตรเดือดเลย
ใช่
นะสำหรับไอ้ทางฝั่งของเชลซีเนาะ
ครับผม
ส่วนแนวรุกของเชลซีเนี่ย
อืม
ผมว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าสเปอร์ นะด้วยความเข้าใจเกม
โอ้โหเสริมมาเนาะ อืม
เกมรุกจัดจ้านหลายรูปแบบด้วยไม่ใช่แค่จะเจาะแบบตื้อๆอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ อืม
ไม่มีช่องให้แทงทะลุส่งออกให้ปีกแม่งเลี้ยงจี้เข้ามาการนาโชแบบเนี้ย
อ่า กานาโช
ตัดเข้าในแล้วยิงไกลอ่าทางฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าเอสเตวาลไหมอ่าหรือว่ากิสเทนอ่าทางฝั่งขวาเนี่ยเนาะก็คือปีกของเชลซีฤดูกาลนี้มันจี๊ดมัน
ใช่ครับ อืม นั่นแหละ อืม
อือฮึ
ใช่
จี๊ดจริงมันสามารถเลี้ยงกินตัวได้เลี้ยงจี้ได้ยิงไกลได้ด้วย
อืม
อ่าแถวสองก็จะมีพวกไคเซโดมีเอนโซเฟร์นันเดสที่สามารถส่องไกลได้เท้าหนักๆเนาะ
เอนโซเฟร์นันเดส ใช่
ในกรอบเขตโทษก็จะมีเชาเปโดที่รอทำสกอร์อยู่เรื่อยๆก็ถือว่า
อืม
เป็นงานหนักของท็อตแนมฮอสเปอร์เลยในช่วงครึ่งแรกเนาะเชลซีกดอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะแต่ต้องยอมรับว่าประตูสเปอร์เนี่ยเซฟชิบหายเลย
ใช่ อ่า อ่าวิคาริโอ
เออวิคาริโอเซฟ
อืม
เซฟ
มากๆอ่าก็อย่าลืมว่าเขาเคยเป็นเบอร์หนึ่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะในยุคของซ
เซฟเยอะมากครับ
อือฮึ
ลาตันน่ะแล้วลูกนี้มันก็มาจากความผิดพลาดของนักเตะท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยที่มันยังนิ่งไม่พอก็ถือว่าเป็นเกมสนุกอีกเกมนึงก็จบกันไปครับสำหรับเชลซีกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะไปกันที่คู่สุดท้ายประจำวันเสาร์กันดีกว่า
อืม อืม
เนาะก็เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูล
อ่า
เปิดสนามแอนฟิลด์ครับเจอกับแอสตันวิลล่าครับผมโอ้โห
แอสตันวิลล่า
อ่ะคุณแจ็คจะคิดยังไง
ก็
ริเวอร์
ต้อง ต้องบอกว่าเป็นเป็นเกมที่อยากดูมากดีกว่าเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็มาในขอใช้คำว่าระบบของคล็อป
อืม อืม
press แดนบน
อือฮึ
นี่แหละคือลิเวอร์พูล
อืม
อือฮึ
นักเตะลิเวอร์พูลแม่งถนัดแบบนี้จริงๆนะผมขอพูดแบบนี้เลยว่าเห็นไหมในช่วงห้านาทีแรกไม่วิ่ง press ไม่กดดันปล่อยแอสตันวิลล่าเล่น ปั่นลูกนั้นนะเฉียดเสานิดเดียวชนเสาด้วยไม่ใช่เฉียดเสาชนเสาด้วยเกือบ
เข้า
อือฮึ
เข้าด้วยลูกนั้นอ่ะ
อืมเนี่ย
ก็หลังจากที่ ผ่านลูกนี้ไปปุ๊บลิเวอร์พูลเปลี่ยนระบบการเล่นไม่รู้ว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยตะโกนอะไรลงมานะแต่นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยแดนบนเนี่ยโคดี้กักโปซาร่าเอกิติเก้
อืม อืม
อ่าและก็อีกคนนึงครับที่ผมต้องบอกว่ามึงผมนึกว่ามันลงสนามแปดคนอ่ะอยู่ทุกที่เลยโดมินิกโซบอสไล
อ่าฮะ
อืม
วิ่งไล่ press แดนบน
ไปทุกที่
ทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ยต่อบอลกันลำบาก
อืม
พอโยนมาก็โดนกาเวนแบกโดนแม็กอลิสเตอร์โดนฟานไดดักในลูกกลางอากาศก็คือไม่ต้องห่วงอยู่แล้วโกนาเต้กับฟานไดก็ลูกกลางอากาศเก็บกินอยู่แล้วแดนกลางก็กาเวนแบกกลับมาก็อุ่นใจ
ใช่ อืม โอ้โห
อ่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็กลับมาฟอร์มเดิมอุ่นใจนะก็ต้องบอกเลยว่าแต่เกมรุกของลิเวอร์พูลมันก็ยังตันนะ
อืม อืม
ตันตัน
อ่าถึงแม้ว่าจะครองเกมได้ถึง สิบยี่สิบ นาทีก็ยังก็ยังแบบว่าไม่ได้มีจังหวะจังๆเลยก็มีจังหวะหนึ่งที่
อืม
อ่าเอกิติเก้
วิลล่าครับ อืม
ยิงเข้าอ่ะแต่ว่าลูกนั้นมันเป็นลูกล้ำหน้า
ล้ำหน้าใช่
อืมก็ล้ำหน้าชัดเจนแต่ถามว่าทำสวยไหมทำดีทำสวยเลย
อืม จังหวะเขาทำ
แต่ก็ไม่ได้ประตูเนาะโอ้ถ้าไม่ได้ลูกผิดพลาดของมาร์ติเนสนะลูกนั้นอ่ะผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะ
อืม จุดเปลี่ยนนะ
น่าน่าจะปลดล็อกลำบากว่ะเผลอๆจบเสมอด้วยนะแต่ก็ยังดีที่ว่ามาร์ติเนสเนี่ยเขาชอบซาร่า
ใช่เป็นจุดเปลี่ยน ฮะ
จริงเขาชอบซาร่า เจอเจอ
มันลั่นนะบอลลั่นเลยนะ
เจอลิเวอร์ทีไรเขาชอบเขาชอบปล่อยให้ซาร่ายิงนะมาร์ติเนสอ่ะคือก่อนเขาจับบอลเนี่ยเขามองแล้วว่าเปาตอเรสอยู่ตรงนั้น
อ่า อืม
อ่าแต่พอบอลมาถึงปุ๊บเขาไม่คิดว่ากักโปจะมาถึงตัวเขาเร็วไง
อ่า
อ่าพอถึงปุ๊บบอลก็ถึงปุ๊บกักโปก็มาอยู่ข้างหน้า
อือฮึ
ไม่รู้จะทำไงแต่ตอนที่มองไปอ่ะ
รีบ
อืม
เปาตอเรสมันยืนตรงนั้นไง
อือฮึ
มันเปลี่ยนที่
ก็เลยจ่ายไปตามตามสัญชาตญาณแต่เปาตอเรสอ่ะมันถอยลงมาอีกก้าวนึง
อ่า อ่า
ก็กลายเป็นว่าถวายพานให้ซาร่าเลยเนี่ยเห็นไหมจังหวะปุ๊บลงมานิดเดียว
แค่แค่จุดแค่จุดเดียวแล้วประตูไม่ทันเนาะ
นิดเดียวใช่ นี่คือจุดเด่นของลิเวอร์พูล ต้องใช้คำว่าตั้งแต่ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาทำทีมเนี่ยจะสิบ
ใช่เพจไงเพจ
ปีแล้วจุดเด่นของลิเวอร์พูลคือการเล่น pressing
อืมเพจ
Pressing
พอ pressing สู่แดนบนปุ๊บแดนกลางเล่นง่าย
อืม
และอันกาเวนแบกอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์เล่นง่ายฮาฟานไดโกนาเต้เล่นง่าย
อืม
แบดลี่อ่าโรเบิร์ตสันได้มีพื้นที่ในการเปิดบอล
อืม
อ่าเนาะแดนกลางแต่ว่ามันก็จะเสียพลังงานในแดนกลางกับกองหน้าเพราะในช่วงที่เอกิติเก้โดนเปลี่ยนออกก็ต้องเห็นได้ว่าระบบหายใจเขาก็เอาเรื่องอยู่นะ
ไม่ไม่ได้แล้ว
อือฮึ
อืมมันเหนื่อยมันเล่นต่อไม่ไหวแล้วเนาะครึ่งหลังอูไนเอมิลี่ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วอ่ะคือต้องเปิดเกมแรกเท่านั้นเพื่อที่จะได้ประตูคืนเพราะว่ามันเป็นเกมในบ้าน
ไม่ไหวแล้ว อืมเปิดแรก ใช่ อืม
วิลล่าเองก็ต้องการแต้ม
ใช่
อ่าพอเปิดเกมเข้าเรื่อยๆปุ๊บลิเวอร์พูลก็มีโอกาสได้ ได้ต่อบอลกันมากขึ้นอ่าแต่พอลิเวอร์พูลเซตบอลแดนแดนอ่าแดนตัวเองแอสตันวิลล่าบุกไป
อืม
press และลิเวอร์พูลมันเป็นทีมที่แก้ press ดีอยู่แล้ว
อ่าแกะเพจแกะเพจ
อ่ามันมันทำให้แดนกลางโล่งจากหลังเอ็ดได้จากกาเวนแบกลูกนี้ไม่มีใครประกบเลย
นี่ แล้วแปรครับยิง
เลี้ยงเข้ามาก็ลูกนี้ก็มีโชคอีกนะ
อืม
ถ้าไม่ฉลับก็ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเท่ากับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยชนะมาสองประตูต่อศูนย์แหละลูก
อือฮึ
อืม
เกมกลับมาเป็นลิเวอร์พูลทีมเดิม
อืม
อ่าสกอร์ สองศูนย์ เก็บ clean sheet ด้วยสำหรับผู้รักษาประตูใหม่อย่างน้องมาม่า
อ่ามาม่ามาเดชวิล
อ่ามามาดาวิชี่นะ
อืม
ตอนนี้ตารางคะแนนตอนนี้อยู่อันดับที่สามอ่าตามหลังแมนซิตี้หนึ่งแต้มตามหลังอ่าอาร์เซนอลอยู่เจ็ดแต้มนะสำหรับแมนอ่าสำหรับลิเวอร์พูลเนาะคู่สุดท้ายครับประจำสัปดาห์ที่สิบของพรีเมียร์ลีกครับเมื่อคืนนี้เองสดๆร้อนๆครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดเอติฮัดเจอกับบอร์นมัธครับโอ้โหก็ต้องบอกว่า
อ่า ขึ้นมา อืม อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
บอร์นมัธก็เป็นทีมที่ฟอร์มดีทีมหนึ่งนะ
ทำดีเลย
อืม
ก็ต้องบอกว่าอ่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย
ก่อนหน้านั้นอ่ะ
ฟอร์มดีตรงไหนวะอยู่อันดับเจ็ดอันดับแปดเฮ้ยทีมอย่างบอร์นมัธอ่ะ เอ่อเปิดฤดูกาลมาเนี่ยสิบนัดเนี่ยอยู่อันดับห้าอันดับหกเนี่ยไม่ไม่ได้ขี้เหร่นะทำเป็นเล่น
อืม
ใช่
ไปสำหรับบอร์นมัธอ่ะ
อืม
นะก็เจอกับแมนซิตี้ด้วยเผลอๆอันดับสูงกว่าแมนซิตี้ด้วยมั้งก่อนแข่งอ่ะก็เหมือนเดิมสไตล์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุดๆใช่
อืม
เป๊ปกวาร์ดิโอล่าสไตล์ของแมนซิตี้นวด
ใช่
อ่านวดไว้ก่อนการเสียเควินเดอบรอยน์เนี่ย
อืม
รู้สึกว่าสไตล์การเล่นของฮาแลนด์เนี่ยมันเปลี่ยนไป
อ่า
อ่าปกติเนี่ยฮาแลนด์จะเป็น feel แบบวิ่งตัด
วิ่ง
อืม
วิ่งตัดแนวอ่าแผงแนวรับของ
อ่าตัดหลังไปแล้ววิ่งอืม
ของคู่แข่ง ใช่วิ่งหาช่องวิ่งตัดแผงแนวรับ
อืม
อือฮึ
คือในยุคนั้นว่าฮาแลนด์อันตรายแล้วผมคิดว่าถ้าหมดเดอบรอยน์เนี่ยฮาแลนด์มันจะเล่นยังไงวะเพราะว่าแมนซิตี้ก็ไม่ได้มีตัวบัญชาเกมอะไรแบบนั้น
ใช่แล้ว
อือฮึ
กลับกลายเป็นว่าก็โหดเหมือนเดิมอะ
เหมือนเดิม
เมื่อคืนก็รู้สึกว่าสไตล์การวิ่งอาจจะเปลี่ยนไปนะแต่
อืม
จังหวะเข้าฮอตจังหวะรออยู่ในกรอบเขตโทษของเขาอ่ะขอแค่บอลเข้าเท้าอ่ะ
ใช่
ยังคงมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมฮาแลนด์ก็ยังคงเป็นฮาแลนด์นะจังหวะนี้ก็
นี่นี่ลุกขึ้นมา
อ่าลูกนี้ก็หลุดมาจากครึ่งสนามเลยนะเลี้ยงจี้เข้ามาแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับลอดขาเข้าไปนะก็
ใช่ลากเดี่ยวมา
พร้อมกับท่าดีใจใหม่ด้วยนะ
ฮาโลบอท
อ่า
อ่า
ไปดูปีเตอร์เขามาไง
ใช่
ไปดูปีเตอร์เขามาไงไอดอลโธ
โอ้ยนึก นึกนึกภาพไม่ออกเลย
สูงเหมือนกันแหละ
อยากเป็นมันอยากมาลิเวอร์พูลจะตายลิเวอร์พูลไม่เอา
คิดถึงเนี่ยคิดถึงเลยอ่ะแบบสมัย
อืม
เออ
ก่อนนะ
นะก็ต้องบอกว่าลูกประตูแรกเนี่ยลูก หนึ่งศูนย์ เนี่ย
อืม
อ่าฮะ
มันก็มาจากความผิดพลาดของบอร์นมัธนะ
อือฮึ
เอ
โอ้โหหลังดัน
อ
ดันขึ้นสูง
ขึ้นโคตรสูง
ดันขึ้นไป
ใช่
เลยอ่ะ
สูงแล้ว
อืม
ดันขึ้นไปสูงแล้วอ่ะไปต่อบอลกันผิดอ่าไปไปจ่ายบอลกันพลาดเองแล้วก็โดนแมนซิตี้ตัดอ่าแล้ว
ใช่ อ่าไปพลาด เล่นงาน
อือฮึ
ก็ฮาแลนด์หลุดมาจากครึ่งสนามโล่งๆแบบนี้พลาด
เรียบร้อย
ไม่พลาด
ยากบอกเลยสำหรับฮาแลนด์นะก็หลังจากที่นำไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสักพักหนึ่ง
ไม่พลาด
อืม
ไม่นานอ่าไม่ถึงสิบนาที
อืม
นะ เอฟ ซี บอร์นมัธก็กลับมาตีเสมอได้นะจากโอ้โหก็ต้องบอกว่าจากลูก
ตีเสมอ ดอนนารุม่าคว้าบอลผิดใช่อันนี้ต้องต้องโทษดอน
พลาด อืมต้องบอกว่า คือมันสำหรับแฟนแมนซิตี้ก็จะมองว่านักเตะบอร์นมัธเนี่ย
อืม ไปทำฟาวล์หรือเปล่าเออ
ไปหนุนหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่ดอนนารุม่าออกพลาดเองจังหวะเนี้ยเขากะจังหวะบอลผิด
ใช่ อืม
อ่ากะจังหวะกระโดดผิดคือระดับโลกยังพลาดได้อะ
ใช่
อือฮึ
แต่มันดีตรงที่ว่า ผู้รักษาประตูพลาดแล้วอ่ะเพื่อนร่วมทีมอ่ะทำให้ได้ไงมันก็เลยมันก็เลยมองจุดผิดพลาดตรงนี้เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยก่อนที่บอลมันจะมาถึงเขาอ่ะรู้สึกว่ามันจะโค้งอ่ะทีแรกเขาจะใช้มือนี้ปัดบอลแต่บอลมันโค้งมาก็มือนี้ปัดออกไปมันก็ไปไม่ไกลโขกขิกหน้าประตูก็โดนซ้ำเข้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็
อืม อืม อ่าใช่ อืม
ทีแรกคิดว่าอ่านหนึ่งหนึ่งและซิตี้มึงเหนื่อยแน่ก็คิดว่าแบบนั้นเลย
เนี่ย
ใช่
แต่ทีเนี้ย
สุดท้าย
ฮาแลนด์หลุดจังหวะกับดักล้ำหน้าได้ครั้งเดียวเรียบร้อยเลยลงโทษเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยสไตล์เขา
เนี่ยมันเหมือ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 นลูกแรกไหม
อ่าคล้ายๆเลย
อ่าฮะ
พอซิตี้ บุกหน้ากรอบเขตโทษบอลมัดเจาะไม่เข้าปุ๊บมาเซตบอลแดนตัวเองให้บอลมัดดันขึ้นมา
อืม อืม
พอดันปุ๊บ ชิ่งหนึ่งสองแล้วให้หลุดจาก
โอ้โหหายเลยอ่ะ
จากจากกับดักล้ำหน้า
เข้าทางเลย
อืม
อืมเข้าทางก็คือต้องยอมรับว่า เชอร์กี้ กับฮาแลนด์เริ่มแล้วนะ
เล่นเข้าขากันนะ
มันเริ่มแล้วนะ
อ่าฮะ
นี่ขนาดแค่เริ่มเข้าขากันนะมันยังไม่ได้เข้าขากันนะ
คู่ใหม่คู่ใหม่
นี่แค่เริ่มนี่แค่เริ่มยังขนาดนี้ดูจังหวะนี้ดีๆครับเนี่ยบอลมัดบอลมัดขึ้นเพจสูงปุ๊บเชอร์กี้เห็น
อืม
เรียบร้อยเลย
ฮาแลนด์เรียบร้อยเลย
จังหวะเดียว
โอ้โหลูกลูกแรกก็แบบนี้
ใช่
ใช่
อ่าแต่ลูกแรกก็แบบนี้ มาแบบจังหวะเดียวกันเลยและฮาแลนด์ครับหลุดไปสองครั้ง
ตรงนี้เขาไหล
ยิงสองลูกเลยเมื่อคืนโอ้โหก็
โอ้โห ลุ้น
ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วแหละตอนนี้
นี่หลบประตูด้วยนะแล้วไปยิงนะ
อืม ลูกเกมหลังจากที่จบ สองหนึ่ง นะมาครึ่งหลังเองซิตี้ก็พยายามบุก
เอาลูกสาม
อ่าพยายามบุกจะเอาลูกสามก็คือ สองหนึ่ง ไม่อ่ามันมันยังไม่น่าไว้ใจ
อืม
นะด้วยความที่บอลมัดเองก็
มาดีอะรอบเนี้ย
อยากได้ลูกตีเสมอเหมือนกันบอลมัดเมื่อคืนมาสู้นะ
พยายามนะพยายามพยายามอยู่
ใช่ครับแต่ว่า เจอความสดของแมนซิตี้ไม่ไหวนะในช่วงท้ายๆครึ่งหลังเปลี่ยนเอาตัวสำรองลงมาดาวรุ่งลงมาก็มาทำประตูที่
อืม
สามหนึ่ง นะชื่ออะไรวะ
อืม โอไลลี่
อ่าโอไลลี่ครับลูกนี้ก็ถือว่ายิงดีถือว่าสังเกตไหมอะคาเดมี่เนี่ย
ใช่ อ่ามิตี้
ดาวรุ่งของแมนซิตี้เนี่ย แบบมีแบบนี้ทุกปี
อืม มีทุกปี
มีแบบนี้ทุกคน เออต้องยอมรับว่าซิตี้เนี่ยแล้วก็
ใช่ เขาผลิตนะ
ใช่ใช่ใช่
ยิงดี ยิงดีจริง
ยิงดียิงดีมากก็ถือถือว่าก็จบลงไปด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมสำหรับสำหรับอ่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่
อืม
นี่เองก็ ก็ถือว่าเอาง่ายๆก็คือทีมใหญ่เนี่ยชนะแทบหมดเลยนะ
ใช่
ใช่
นะชนะแทบหมดเลยเชลซีสามแต้มอาร์เซนอลสามแต้มลิเวอร์สามแต้ม ซิตี้สามแต้มเนาะเสียดายแค่นิวคาสเซิลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นเอง
อืม
ใช่
อืม
ก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากไปกดติดตาม
อืม
ทีมงาน เก้าสิบ นาทีของพวกเราด้วยทางช่องส่วนตัวครับก็ตาน
ใช่ สำหรับผมก็เป็นตามเรดฟอร์ดนะครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับอืมชื่อช่องนะครับ
ของผมก็จอมยุทธลูกหนังครับตาม หน้าช่อง TikTok ครับ
อืม
อืม
ติดตามได้ฝาก กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันกดหัวใจให้ด้วย
ของผมก็เดี๋ยวขึ้นให้ไว้ตรงนี้ครับ ทั้ง TikTok Facebook และก็ YouTube ครับผมขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ